สาธาจากกษัตริย์แบ่งมาให้เมื่อตอนแรก มีจิตศรัทธาบอกว่า หากถ้าเราอยากจะให้ประเทศของเราบ้านเมืองของเราเจริญในศาสนาพุทธ เราไม่ควรเก็บไว้ในส่วนตัวเรา เราน่าจะให้คนอื่นเขาได้กราบไหว้ด้วย เราก็จะได้บุญ ก็เลยไปขออนุญาตจากกษัตริย์โคกกลปะที่เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนี้ว่า อยากจะไปขอสร้างเจดีย์หนึ่งองค์ที่เป็นตัวแทน เป็นจุดอนุสรณ์สถานที่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตรงที่ท่าเรือนั้นได้ไหมเป็นจุดแรก กษัตริย์ก็เลยอนุญาตให้สร้างเจดีย์ตรงนั้นแล้วก็บรรจุ และนี่เป็นตึกในช่วงสมัยอังกฤษเกือบหมดนะคะ แถวนี้ค่ะ เขายังมีการอนุรักษ์นะคะ รักษาไว้อยู่ ถ้าท่านไหนที่จะชอบแบบถ่ายรูปนะคะ แบบเอาเน้นตึกโคโลเนียลเนี้ยค่ะ มาตรงนี้นะคะ ที่เห็นสะพานลอยนะคะ
คือ
ตึกที่อยู่ตรงหน้าของสะพานลอยนี่ก็
ธนาคารในสมัยช่วง
เป็นการขนส่งของท่าเรือค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโรงแรมสไตล์ของอังกฤษ เป็นโรงแรมที่มีห้องประมาณสัก 20 ห้องเนาะ น้อยมาก มีแค่ 2 ชั้น ซ้ายมือ ไม่สูงนะคะ โรงแรมสไตล์อังกฤษ ตึกอังกฤษด้วยนะทำไมถึงแพงกว่าชาวบ้าน เพราะว่าเขาบอกว่า มีคนรับใช้ส่วนตัวนะคะที่จะไปเดินตลาดจะมีคนหิ้วตะกร้าตามไปด้วยนะคะ ด้านซ้ายติดกับโรงแรมสแตรนด์คือ สถานทูตอังกฤษแล้วก็ ไปรษณีย์ตึกสีแดงมันคือไปรษณีย์
ก็พี่กินมา3 ปี
รสชาติเหมือนของเราเลย
กินสูตรเข้มนะตอนเนี้ย กินสูตรธรรมดาพี่สูตรธรรมดา
ให้ทุกคนดูนะคะอันนี้คือชเวดากอง สวยงามมาก
ว่า เขาสัมผัสได้ว่า เขาฝันเขาว่า มีองค์หญิงคล้ายๆเทพธิดาแต่งตัวชุดไทย แล้วก็มีสาย มีสบายมีสบายมากันเยอะเลย แล้วก็หอบไหเงินไหทองกลับบ้าน เขาไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งฝันเมื่อ3 วันที่แล้วหรือวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะเจอพวกเราแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรค่ะ จนมาถึงที่ ร้านอาหารเมื่อกี้เขาบอกพี่ยีว่า สิ่งที่เขาฝันคือ ใช่พวกเราทุกคนในวันนี้
โอ้ย
เขาสัมผัสได้ เขาบอกว่าเขางงตรงที่ว่าเข้าตอนเข้าไปทำพิธีอ่ะ โดยที่เขาไม่ได้ มีไมค์ไม่ได้มีอะไรแต่แบบทุกคน
เออทำไมเสียงดัง
เสียงดังมากแล้วแบบว่าจิตของทุกคนอะมุ่งไปอยู่จุดเดียวกัน อะไรแบบเนี้ยก็จงเชื่อว่าพวกเรากลับไปอ่ะจะรวยกว่าเดิมมาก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 
ใช่
ใช่ คือจริงๆแล้วอะถ้าอาจารย์ไม่พูดเรื่องเนี้ยหน่อยก็จะมาถ่ายทอดอยู่แล้วเรื่องเนี้ยคือ การที่หน่อยมาที่นี่หรือไม่ว่าจะที่ไหนๆก็ตาม เราหน่อยเชื่อว่ามาแล้วจะดีขึ้น เชื่อเกิน100%จะว่างมงายก็ได้อะนะคะ หน่อยว่าสิ่งที่ มันทำให้ดีขึ้นจริงๆอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราใช่ไหมการที่เราไปขอพรมาไม่ว่าที่ไหนก็ตามอะค่ะ อยากให้ทุกคนกลับไปอ่ะ จงเชื่อเกิน100%ไปเลยค่ะว่าสิ่งที่เรามาเนี่ย จะกลับไปทำให้ชีวิตเราดีขึ้นและ ที่สำคัญเลยนะคะ คิด ดีทำดี แบบ ต้องคิดดีทำดีเท่านั้นเลยอะ เข้าใจคนเราบางทีมันมี จิตใจ มันก็มีบ้างที่เราจะรู้สึกแบบไม่โอเค มันเป็นไปได้ทุกคนแต่เราจะต้องดึงตัวเรากลับมาให้ไวที่สุดนึกออกไหมว่า เออไม่เป็นไรช่างแม่งเหอะ ให้ถ้าใครทำร้ายเราเราก็แค่ว่าให้ผลกรรมจัดการกับมันเองอะไรแบบเนี้ยพยายามคิด ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ เอาแบบนี้ดีกว่ามันไม่มีใครสามารถที่จะ ดีได้100%อยู่แล้วถูกไหมคะแต่ในเมื่อเรามาสร้างบุญสร้างบารมีแล้วไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม ถ้าเราเป็นคนดีได้ ให้มันดีได้ที่สุดอะยังไงก็เจริญนะหน่อยเชื่อแบบนี้ เพราะหน่อยก็ขอพรทำบุญมาตั้งแต่หน่อยก็ยังไม่มีอะไรเลยอะค่ะ แล้วหน่อยก็ดีขึ้นตั้งแต่หน่อยคิดได้ว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นคนดีนะเฮ้ยฉันต้อง มีจิตใจที่ดีฉันต้องไม่ริษยาฉันต้องปรงให้ได้ ใครทำร้ายเราช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าหน่อยเชื่อ100%เลยว่าการที่ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ต้องสร้างบุญบารมีและคิดดีเท่านั้น เมื่อไหร่ที่มันดิ่ง รีบเอาตัวเองขึ้น ไม่มีใครไม่ดิ่งหรอกถูกปะเพราะว่าแต่ละเรื่องอ่ะ มันบางทีมันเจอกระทบจิตใจอ่ะบางทีมันก็ต้องมีแบบ แม่งเอ้ยอะไรแบบเนี้ยมันต้องมีไง พยายามฉุดตัวเองขึ้นให้ไวที่สุด แล้วชีวิตจะโคตรดีเลยอะค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับในแบรนด์นะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตส่วนตัวเลยใช้ชีวิตของเราเองเลย หน่อยสัมผัสมาว่ามันจริงเพราะเมื่อก่อนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วกับณวันเนี้ยความคิดหน่อยจะต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วทำไมเมื่อก่อนความคิดเรา มันยังไม่ข้ามอ่ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรดีแต่ณวันหนึ่งที่เราข้ามแล้วอ่ะอะไรอะไรมันก็ดีไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาแต่มันก็ผ่านไปแบบอ้าว อะไรแบบเนี้ยอ้าวเออ เออโชคดีแล้วกันอะไรแบบเนี้ย และที่สำคัญเลยนะคะเราเป็นคนสร้างบุญสร้างบารมีใช่ไหม เราเป็นคนสร้างบุญสร้างบารมี เราไหว้พระขอพรทุกคนมาไหว้พระขอพรเพื่ออะไรเพื่อชีวิตเจริญรุ่งเรืองใช่ปะเพื่อชีวิตดีขึ้นใช่ปะคะ เราสร้างกรรมดีแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้น อย่าไปแช่งใครเด็ดขาดนะรู้ปะ เรื่องแช่งเนี่ยหน่อยเคยบอกไปในห้องแล้วเนาะก็จะบอกตลอด บาปที่สุดเลยต่อให้คนคนนั้นจะทำเลวกับเราแค่ไหนก็ตาม อย่าแช่งเด็ดขาดนะคะเพราะมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมชั่วเราสร้างกรรมดีแล้วเราจะเอากรรมชั่วมาแข่งกับเราทำไมอะ ใครทำไม่ดีอย่างเงี้ยให้มันรับผลกรรมของมันเองแต่เราจะสร้างเฉพาะกรรมดีเท่านั้นจำไว้เลยนะคะเรื่องเนี้ย เด็ดขาดเลยนะคะห้ามแช่ง เข้าตัวนะคะ เพราะเขาไม่ได้ยินอ่ะมันก็สะท้อนกลับมาหาเราถูกปะ อันเนี้ยใครที่ยังมีนิสัยแบบเนี้ย เลิกเลยนะคะ เลิกเลยความคิดดิ่งได้แต่อย่าแช่งใคร ขอให้มึงอย่างนู้นอย่างนี้ขอให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแช่งแล้วแบบ ให้เขาทำมาหากินไม่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยแบบ อย่าแช่ง นะคะ อย่าแช่ง อันเนี้ยต้องระวังบางทีแบบพลั้งปากพูดไป ก็นั่งทบทวนแล้วก็ขอ ขมาอภัย วันนี้คุยเรื่องพวกนี้เพราะเรามาวัดถูกไหม เพราะว่า ลองดูนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำผิดเราทำไม่ถูกต้อง จุดธูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรับประกันเลยค่ะ เพราะว่าหน่อยทำมาแล้วได้ผลจริงๆก็ขอให้ทุกคนนะคะที่มาวันนี้กลับไปประสบความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างอุปสรรค ไม่ต้องมี ถึงมีก็ขอให้ผ่านไปได้แบบ ง่ายๆ ขอให้ทุกคนรวยแล้วก็ครอบครัวมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
อาหารของเรานะคะ จัดเต็มมากแล้วก็เรามีอะไรคะเรามีอะไรยื่นออกมาดูหน่อย อันนี้เม็ดเบิร์นนะคะ คุณ DS นะคะเลิศเลิศขอด้วยขอด้วย โอเค วนเลยนะคะ
เม็ดละ500อ่ะ
เม็ดละ500เออเม็ดละ500ครบแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ อันนี้อัดคลิปค่ะอัดคลิป
เม็ดละ200